มันหายไปเหรอรถคันนี้ โอ้ย หาดูซิมีไหม ไม่มี ไม่มี ไม่มีก็กลับมา อ่ะโยกโยกโยก ตึงตึงตึง
ไอ
เอาอย่าไปดึง
จะ เอาไปจับท่านหน่อย
ไปปุ้ยจับให้หน่อย โอ้ย นี่ไงป่า โอ้ย
อันนี้
อันนี้อะไร
อันนี้อันนี้ แบแบ แบ ไหน
กินไหมครับ
ไหนข้างไหน
อ่าเข้าหน่อย โอ้ย ครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อนครับ
ครับ อ่ะ โอ้ จับไปดิ อะไรไหม อะไรไหม <laughs> มันเป็นยังไง <laughs> มันเป็นยังไง เช็ดให้ออกใครทำ
เอาไปเอาไปเจ็ด
ให้ปุ้ยเช็ดให้ปุ้ยเช็ดเหรอ ออกไหม ออกไหม
พี่ล่ะ พี่
เอาไปล้างเอาไปล้าง ใครทำเปื้อน ใครทำดำเปื้อน อืม เอาแล้วออมสินไม่มาเล่น
นั่งนั่งนี้
นั่งนี่ จะนั่งดูเหรอ เอาออมสินมาเล่นด้วยกัน <laughs>
จ้า ดาวดาวอยู่
ทำยังไงสอนปุ้ยก่อน สอนปุ้ยสิ อะไรวันนี้อะไร หืม อะไรนะ แกะแกะยังไง ไหนไหนไหนมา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 แกะสิแกะสิ อืม อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้โห
อะไรเนาะ หึ แกะออกยังไง ทำได้ไหม มามาเดี๋ยวอาช่วยเดี๋ยวอาช่วย อืม รถอะไรอันนี้
ตัก
ตักร้องไง ตักร้องไงตักตักเสียงยังไง
ชอบ
ชอบ ชอบมากไหม
ยา ตัก
ตัก
ยา
ย่ายังไม่มาครับ
ยา
เดี๋ยวย่ามาเดี๋ยวย่ามา เป็นยังไงนะรถอันนี้เนี่ย
ตัก ใช่
แกะยังไงนี่นี่ ไข่อะไรเนาะ
แกะ แกะ
แกะอะไร ไหนเปิดดูสิ เอา หกหมดเลย ทำไง ไหนมีอะไรบ้าง
จอ
มาแล้วเครื่องบินมาแล้ว
ตัก
อืมก็ตักก็วางไว้ตักก็วางอ่ะตักวางไว้นี่ตักวางไว้นี่ โอ้เอาตักมาตักเครื่องบินเหรอ เหรอ นี่เครื่องบินจะบินไปแล้ว บินไปแล้ว เอาตักตักบ้างสิตักทำยังไงนะ โอ้ ดูดูนี่ดูนี่ ชี้ ชนจมูกคนชนจมูกคนอี ชนจมูกคนชนจมูกคนเอ้า เครื่องบินจะออกแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ ชนจมูกคนชนจมูกคน เอ้า ไหนไหนไหน
เช้า
เสาอยู่ไหน
เช้า
ไป เครื่องบินจะชนคนแล้ว ชนจมูกคนชนจมูกคนชนจมูกคน ชนหัวคนชนหัวคน เครื่องบินบินไปแล้ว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 ชนจมูกคนชนจมูกคนชนจมูกคน เอ้า เอ้า อืมย่ามาแล้วย่ามาแล้วบอกย่าที่ได้อะไรมา ให้บอกย่าที่ได้อะไรมา ไหนนั่นย่ามาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอามันทีไม่ได้
มัน หนูจะไปเทออกทำไมหนูก็ขี่ไปก่อน
เอาเหรอต้องขี่ไปก่อนใช่ไหม
เออขี่ขี่ไปก่อน
ขี่เอาให้น้องตักหน่อย
อันนึง ตัก
ตักไม้ตักไม้ทำเสียงด้วย
อืม
เออ
ตักเร็วๆเนี่ยเอาไปเอา <laughs> บ่ลงจักเม็ด ตักไหมเออ เออ <laughs> ลงอยู่สองก้อนตักสิบก้อน เอาไป ตืดตืดตืด อ่าลงแข่งกันแข่งกันใครเต็มก่อน
เอาไปเทเอาไปเท
เอาไปเทเอาไปเทเทไหนให้ให้น้องเอาไปให้น้องเอาไป ไหนเอาไปเทไหน เงี้ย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  อย่าเพิ่งเทเอาไปนู่นนู่นนู่นไปเทนู่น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  ไปไปไปตำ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 
พอแล้วพอแล้วตรงนั้นแหละ เทไกลหลาย พอแล้วพอแล้ว อืม มดมดมดไม่เดินไป
เทไหน พี่มี่ต้องให้น้องเอาเป็นตัวอย่างให้น้อง ทำรถบึ้นบึ้นเอาไม่ต้องยกอ่ะบึ้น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 ไปเร็วๆบึ้นบึ้นไปเทไปบึ้นบึ้น บึ้นบึ้นต้องยกขึ้นก่อน
เอ้า
เอา
มันเป็นยังไง
ตักไม้ตักไม้ก่อน
เอ้า เออ
อ่ะ อ่ะเอานู้นมาตักเอานู้นมาตัก เอานู้นมาใส่เร็วๆ อืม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  ตัก ตักเลย อืม
ไหนทำไงทำไง รถอะไรน่ะ